โกโก้ลาวา ว้าว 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 อร่อยไหม
ขึ้นไปดูโกโก้ฉ่ำๆ
ทำทำทำ สวัสดีครับ วันนี้ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายนะครับ
นั่นเด็กเขากำลังสิปล่อยบอล
พามาเที่ยวงานเทศกาลบอลลูน ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เขาจัดถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 อยู่ที่บิ๊กซีนะครับ อยู่ที่บิ๊กซีนะครับ ตอนนี้นะครับ
นี่เด็ก นี่เด็กเขากำลังปล่อยสามลูก
รถทัวร์
โอ้
รถทัวร์
มัวแต่มองบอลลูน รถคนเยอะมากนะครับ หาที่จอดไม่มีเลย
นี่เด้ มันมาพอดี โอ้ย พี่ตาย ไป
ว้าว ว้าว บิ๊กซีศรีสะเกษ มาแล้วนะครับ เห็นไหม บอลลูนกำลังเป่าพอดีเลย กำลังโชว์บอลลูน
ราย 6 เดือน หรือว่ารายปีนะครับ
มีถึงวันที่ 10 นะครับ พฤศจิกายน 67 โอ้โห ดู ดู คงไม่ได้ปล่อยมั้ง บอลลูนโชว์ โอ้โห แต่ก็มีลิงอยู่ กำลังอัดแก๊ส พูด อัดเข้าไป แก๊สอัดลมเข้าไป มาตรฐานเลย ว้าวว้าวว้าว เราไม่คุ้นชินเราก็กลัวๆหน่อยนะครับ <laughs> เทศกาลบอลลูน Music Festival at ศรีสะเกษ 4 ถึง 10 นะครับ ก็มีมาหลายวันแล้ว อาทิตย์หนึ่งพอดี กำลังอัดบอลลูน เหมือนโคมนะครับอัดเข้าไปเหมือนโคม ว้าวว้าวว้าว โอ้ ตรงนี้ก็มี ของเล่นเด็กๆเหมือนกันนะครับ ว้าวเลย อันนี้ก็เป็นการของเล่นเด็กนะครับ เป็นลูกโป่งเล็กๆมาดู กำลังอัดบอลลูนอยู่ครับ แน่นๆเลย เหมือนกับเราลอยโคมทางภาคเหนือนะครับ อัดไฟให้มีควันมีอะไรเข้าไปนะครับ ยอดเลย มาทานครับ สุขดีแท้ ลุงต่ายพาเที่ยว <laughs> เทศกาลบอลลูน ว้าว ว้าว ว้าว
มาถ่ายรูป แม่มาถ่ายรูป
นี่นะครับ กำลังอัดให้ลอยตัวนะครับ มีสามตัวนะครับบอลลูน ว้าว ว้าว โอ้โห อัด มันมีลมนะครับ ลม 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 อัดแก๊สเข้าไปนะครับ ครับ เดี๋ยวพามาเที่ยวชมบริเวณงานนะครับ ก็จะมีสินค้าจำหน่าย หลากหลาย ของกินของใช้ ของลงของเล่น ของเล่นเด็กๆ ก็มีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณมิกกี้ มิกกี้ชาแนล โอ้ ขนมควันทะลักนะครับ ไหนไหน ชิมหน่อย ชิมหน่อย โชว์หน่อย ขนมควันทะลักเป็นไงนี่ เออ โอ้ย ไหนไหนไหน โอ้ย สูบบุหรี่เหรอ ทำไมสูบบุหรี่แต่เด็ก มิกกี้ชาแนลครับ มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ ไม่ได้นัดหมาย ไปเดิน เจอ หลานชายนะครับ ไม่ได้นัดหมาย มีชิงช้าสวรรค์มี อะไรเนี่ย เป็นรถม้ารถอะไร โอ้ สุดยอด
เย็นมาก
ไหนไหนไหน โอ้เย็นเย็นเย็น อ้าวก็จะได้มิกกี้พาเที่ยวบอลลูน เล่นเด็กเยอะแยะเลยนะครับ ในงานเทศกาลบอลลูนจังหวัดศรีสะเกษ at บิ๊กซี
เพื่อนใส่น้ำเลย
อร่อยไหมครับ โอ้คือสิแสบแห้ง บ่ปากเลย ชิงช้าสวรรค์ตอนเด็กๆชอบมากเลย อะไรนะ ฮะ ไปเดิน โอ้ข้างหน้ามีรถตักด้วยนะครับ ไอติมออกควันนะครับคุณมิกกี้กิน คอนด็อกชีส โอ้ของทาน เยอะแยะเลยนะครับ ชนะ ชนะ มั่วแล้ว แก้วเยติครับ แมนยูชนะในบ้าน โกโก้ลาวา
เอาแก้วหนึ่งค่ะ
อร่อยไหม
ขึ้นไปดูโกโก้ฉ่ำๆ
โกโก้ลาวาครับ ฉ่ำๆ ว้าวว้าว ดูเลยนะครับ
คนให้เข้ากันนะคะ ความหวานที่ลาวานะคะ
15 บาทครับ
ได้แล้วค่ะ
โกโก้ลาวา
สแกนได้จ้า คน
มิกกี้ได้โกโก้ลาวาอีกแล้ว
คนให้เข้ากันนะลูกนะ ลาวาอร่อย จิ้มลิ้นกันก่อนได้ค่ะ ของแซ่บ ของแซ่บ เอาไปไว้ เอาไปไว้นะคะ สแกนได้ไหม
พัดลมมาก ดูป้ายพัดลม
โอ้ เทศกาลบอลลูน แอทศรีสะเกษ อะไรนะครับ พาไปเลย มิกกี้ มิกกี้ชาแนล ไป เดินเดิน ขนมเบื้อง บอลลูน สุขดีแท้ เป็นอาหารนะครับ ขนมจีน ขาดไม่ได้นะครับ มานี่ มายืนนี่ ปิดคลิป ยืนข้างขึ้น
มีคนคอมเมนต์
เจอคุณวิกกี้โดยบังเอิญนะครับ
มีคนคอมเมนต์หรือยัง
ยังครับ ตัวนี้ไม่ได้ไลฟ์สดครับ
โอเคนะครับ วันนี้มาเจอคุณวิกกี้ วิกกี้ชาแนลนะครับ มาชมเทศกาลบอลลูนแอทศรีสะเกษ โอเค คลิปหน้า ลุงต่าย เจ้านายกระต่าย และคุณนิกกี้ชาแนล จะพาไปกินไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมที่ไหนนะครับ ก็คอยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย